อยู่ไสนี่ คือหนาวแท้ อย่าเฮ็ดหนูเลย หนูย้านแล้ว อย่าเฮ็ดหนู
เธอสิมาย้านหยัง อยู่นี่ก็มีแต่ผีนั่นล่ะ ฉันก็ผี เธอก็ผี
บ่จริง ฉันบ่ทันได้ตาย ฉันบ่ทันได้ลาอีแม่เลยบ่จริง
ความตายมันบ่ได้เป็นตาย้านคือจั่งที่เธอคิดดอก มาฉันสิพาไปเบิ่ง
ซุมนั้นเขายืนเฮ็ดอิหยังกัน
เขามาท่ากินข้าว มื้ออื่นเป็นมื้อบุญข้าวสาก ซุมผีผีก็สิพากันมาท่ากินข้าวนำญาติญาตินั่นล่ะ
แล้วเธอคือบ่ไปยืนนำเขา
ฉันบ่มีญาติ ถึงท่าก็บ่ได้กินนำเขาดอก
แล้วเธอได้กินข้าวไส
ก็มีแต่อ้ายโชคนั่นล่ะ เลาใจดี ทางบ้านเลาส่งกับข้าวมาหลาย ฉันก็ได้กินนำเลานั่นล่ะ
คันบ่มีคนส่งข้าวมาให้ล่ะ สิเป็นจั่งใด
ก็สิเป็นคือจั่งอ้ายตูนนั่นเดะ อุ๊ย จ่อยคือแห้ง ไผสิไปมัก
บ่เป็นหยัง ถ้าแม่ฉันส่งข้าวมา ฉันสิแบ่งเธอเอง
นั่น อีเฟย อีนางมารหัวใจ
นั่นมันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้ว
ซุมื้อนี้เขาบ่ลอยกันแล้ว เขาขี่สเก็ตบอร์ด ปะ ไปเล่นกัน
ต้นไม้ ต้นไม้ เบ เบ
เบล เบล เป็นหยังอะลูก ฝันหลายติลูก โอ้ ฝันหลายติ
หลาฝันว่าหลาตาย
มาขวัญ เดี๋ยวแม่ผูกแขนให้ มาเด้อขวัญเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากพอดี เดี๋ยวแม่พาไปทำบุญอยู่วัด อีหล่าลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่เตรียมกับข้าวท่า
มื้อนี้อีแม่สิเฮ็ดอิหยังไปวัดจ้า
แม่เฮ็ดลาบ ที่พ่อใหญ่เฮามักกินลาบ แม่เลยสิเฮ็ดใส่ข้าวสากให้เลานำ แม่ฟักเสร็จแล้วบัดนี้เราสิเอาไปคั่ว คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิสุก
หืมหอมมากคักเลย แม่ คันเฮาสิเฮ็ดลาบ เฮาต้องใส่เครื่องปรุงอิหยังแหน่
มีพริกป่น น้ำปลา ผงนัว เกลือ หอมแดง ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดหั่น แล้วก็ใบสะระแหน่เอาไว้ถ้าโรยหน้า ผู้ใดมักรสเปรี้ยวก็เติมมะนาว แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวคั่ว แม่คั่วไว้แล้ว อีหล่าไปตำให้แม่แหน่ไป
จ้า
อย่าตำแฮงหลายลูก มันสิบ่ได้ผัวนำบ้านเขาเด้
บ่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
มันเป็นกุศโลบาย ตำเสียงดังมันสิรบกวนบ้านอื่นเพิ่น เพิ่นต้องตำแบบนี้ บัดนี้เราก็สิมาปรุง
อืมแซ่บไข่มุกเอ้ย เฟย โชค ไอ้ตูน มากินข้าวเด้อ ฉันเฮ็ดลาบมาฝาก
เบล มากินข้าวเด้อลูก